นี้ท่านนายกจำเริญ หลำพนะ สจ.ทิพวรรณนิ่มนวลพร้อมด้วยนางสาวสอนวณีนิ่มนวลสมาชิกสภาผู้บริหารได้เป็นห่วง
ประชาชนมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความมั่นใจนะครับว่า ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลฉลงนั้นมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนแล้ววันนี้เราดำเนินการนะครับเราจะพ่น2วันนะครับให้ครอบคลุม ครบถ้วนนะครับทั้ง11หมู่แล้วก็สิ่งสำคัญ กับเรียนพ่อแม่พี่น้อง ในตำบลบางโฉลงว่า ถ้าเห็นขบวนรถพ่นยาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญนั้นขอความร่วมมือนะครับในการที่เก็บของต่างๆนะครับที่ จะ มา กีดขวางนะครับทางรถนะครับก็ มั่นใจได้เลยนะครับว่าเรามีความห่วงใยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้ง หน่วยงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่นำเครื่อง รถนะครับมาพ่นยาในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ